พอ 1.3 1.3 เรื่องอะไรคะ มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์นะคะ มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ถ้าเป็น basic เลยเขาดูในเรื่องของว่าเขตเราเนี่ย มีการกำหนดตัววิเคราะห์ มีการกำหนดพันธกิจไหมว่าเราอ่ะต้องทำอะไรแล้วเป้าหมายเราจะทำอะไร พอเราวิเคราะห์ได้เนี่ยเราขับเคลื่อนยังไงนะคะ พอเป็น advance วิเคราะห์แล้วขับเคลื่อนแล้วเริ่มละ เริ่มทำคนเดียวไม่ไหวหรอก ดึงเพื่อน เริ่มดึงเครือข่ายมาอย่างสมมุติเราวิเคราะห์แล้วว่าเราอ่ะต้องจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา อย่าลืมว่าการจัดการศึกษาตอนนี้ไม่ใช่แต่ในระบบอย่างเดียว มาตรา 12 ก็มี และกำลังประกาศใหม่อีกหน่วยงานหนึ่งใช่ไหมคะน้องเกดที่เริ่มประกาศเนาะกรมส่งเสริมการเรียนรู้เนาะ ประกาศแล้วอันนั้นก็อีกงานหนึ่งคราวนี้ ถ้าเราจะทำ advance ต้องเริ่มดึงพันธมิตร อย่างน้อยก็ต้องมีบ้านเรียนละเราไม่ได้ทำคนเดียว บ้านเรียนเกี่ยวอะไรล่ะ เกี่ยวกลุ่มส่งเสริม เวลาทำบ้านเรียนอ่ะเขาทำแผนการสอนด้วยกัน เขาไม่ได้ทำคนเดียว เอาเรื่องนี้มาตอบก็ได้ว่าเราส่งเสริมการจัดการศึกษาโดยมีเครือข่ายหลากหลายแล้วยกตัวอย่าง หรือสมัยก่อน Active Learning แหล่งเรียนรู้ ความรู้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียน เราทำ MOU กับใครอะไรไว้มั่ง เราก็เอาตัวนั้นมาตอบได้ อย่างสพฐข้อนี้ อามจะตอบในเรื่องของ เราทำ MOU เรื่องอะไรกับใคร คนเหล่านั้นช่วยอะไรเราได้ เด็กของเราได้ประโยชน์อย่างไรนะคะ และสุดท้ายเลยมันไปได้ถึงซิกเอง เพราะถ้า MOU อ่ะ หน่วยงานที่ทำ MOU กับเราเขาก็อยากได้ผลงานถูกไหม เราก็ได้เครือข่ายทุกอย่าง เป็นประโยชน์กับส่วนรวมแบบเนี้ยได้ถึงซิกเลยอันนี้คือมองภาพการตอบ มีเขตไหนอยากยกตัวอย่างไหมคะ ถามเขตไหนไม่เคยทำ MOU กับหน่วยงานอื่นเลยไหมในจังหวัดตัวเอง น่าจะมี ซึ่งงานตรงนี้ถ้ามองปุ๊บเนี่ยเรื่องนี้เขามองว่าคำนึงถึง สังคม ความรับผิดชอบต่อสังคม ต้องลองมองดูถ้ากลับไปที่เขตงานอะไรเกี่ยวข้องกับสังคม ถ้าสังคมที่ว่าในงานเรามันน่าจะเป็นเด็กผู้ปกครองชุมชน ท้องถิ่น ถูกไหมคะ แล้วใครงานไหนใกล้ชิดกับตรงนั้นมากที่สุด ลองเข้าไปคุยกับเขา ว่ามีโครงอะไรที่มันทำได้ถึงขนาดนี้ไหม แล้วลองดูว่าข้อนี้เกี่ยวกับสังคมเนี่ยมีในตัวชี้วัด30ตัวที่ท่านเลือกบ้างป่ะ
1.3 เท่ากับ 7.4 เอ อันนี้คือรหัสแรก เราก็จะต้องกลับไปคิดแล้วว่า เอ๊ะ เราเลือกตัวนี้หรือเปล่า ไม่ได้เลือกนี่หว่า <laughs> เขียนใหม่ซะงั้น ลองคิดนะคะ อ้าว พี่อาม 1.3 แล้วยังมีหนึ่งอื่นอีกนะ จะเอาทีเดียวหรือว่า นี่บอก
ข้อทีละข้อทีละข้อ ทางบ้านจดทันไหมอ่ะมี feedback บอกมาไหมว่าจดทันไหม
จดทันรัวหนึ่งมาหน่อยค่ะ
โอเคจดทันรัวหนึ่งนะจดไม่ทันก็รัวหนึ่ง โอเคยากไหมคะอันนี้เราบอกแล้วนะอ่ะเรามองกลับไปอย่างนี้ ยากไหม